ดูก่อนว่าเขาแถมว่าเขาเขาไม่แถมอะไรให้มั้ง ตอนแกะ
อืม
พับกลับได้ไหม
ไม่เป็นไรเออเอาเอา reverse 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 reverse
นะครับแกะ
โอเค
แต่เราทำบ่อยมาแล้ว
โอเค reverse
ไม่มีอะไร นะ
อ่ะตามสบาย
เริ่มนะฮะ
อืม
อ่าก็แชบ
แจ๊สอืม
อืมอย่าขยับเร็วแบ
present หน้ากล้องไปเลยนะ
เอ๊บปึ๊บ เราเป็นนักแสดงแล้ว
เป็นนักแสดง
นะครับก็จะมีอุปกรณ์นะครับอยู่ในนี้
มีอะไรบ้าง
อ่าอันนี้จะเป็น ตัวแบตเตอรี่นะครับ สองก้อนอีกก้อนหนึ่งอยู่ที่ ตัวโดรน นี่จะเป็นสาย มีไขควงนะฮะ
อืม
สายชาร์จแต่ไม่มีหัวมาให้
เดี๋ยวนะสายสายมันมี
อ่าตัวนี้มันเป็นของ
อันนี้
iPhone
iPhone แต่ถ้าเป็น ยู เอส บี-C มันติดอยู่ที่เครื่องเลยใช่ไหม
ใช่ครับ นี่จะเป็นรีโมท แบตน่ะเขาไม่มีไฟอยู่แล้ว
มีไหมไม่มีนะ
ไม่มีหรอกเอาของหน้าร้าน
พี่ต้องไปชาร์จใช่ป่ะ ก็คือกลับบ้านไปพี่ก็ไปชาร์จใส่
ใช่ครับชาร์จ ใช่ครับ
เออสามก้อนเลยแล้วก็ชาร์จทิ้งไว้เลย
ใช่ เต็ม เร็วเต็มช้าขึ้นอยู่กับอะแดปเตอร์และสายนะครับ นี่นะเป็นแบต
ปาร์ค
ที่ร้าน
โอเค
นะครับเดี๋ยวสลับกันก่อน
อืม
เดี๋ยวจะไปชาร์จให้ ก็เอาออกก็เปลี่ยนประมาณนี้
อืม ตามวัดวาอาราม
อันดับอันดับแรกก่อนที่พี่จะขอ อนุญาตได้นะพี่ต้องขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ก่อน ตอนที่พี่มีทุกอย่างแล้วนะ เพราะว่าสิ่งสำคัญคือเรื่องกฎหมายเข้มงวดในเรื่องของ เอ่อ สำคัญเลยกสทชเปิดสัญญาณกสทชนะครับแล้วก็ตัว อ่า ก็เรียกว่าอะไรนะใบใบขับขี่อ่ะผมเรียกมันใบขับขี่แหละเรียกยากเหลือเกิน <laughs> แล้วก็อันที่สามประกันภัยบุคคลที่สามนี่สำคัญ
ไปวางตะไคร้อย่างเงี้ยเออ
วังตะไคร้ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เอ่อ อันนั้นก็พอ ไอ้หัวหน้ากรมอุทยานก็พอ
สมมติพี่ขับรถเข้าไปคือขับรถเข้าไปจ่ายค่าตั๋วแล้วไปยังไงต่อ
สอบถามเขา
สอบถามเขาว่าจะไปขอที่ไหน
สอบถามเขาว่า ใช่จะขอบินโดรนเนี่ยบินโดรนในสถานที่ท่องเที่ยวต้องขออนุญาตใคร
อืม
อ่าต้องขออนุญาตกับเจ้าหน้าที่คนไหน
อืม
ลองลองถามเขาดูอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวต้องถามอย่างนี้ก่อน
ใช่ที่ลูกค้าเล่าให้ผมฟังนะเขาก็ไปขอกับหัวหน้ากรมอุทยานของ
อืมเอาฟัง
ที่นั้น
อ๋อเนี่ยเหรอนี่คือใบอนุญาต
ๆใช่
อ๋อนี่เนี่ยใบอนุญาตโชว์เลย โอ้เท่หล่อเลย
<laughs>
<laughs> โอ้
เมื่อวานเอาให้ลูกดูลูกบอกอะไรอ่ะ โอ้ยก็จะชมพ่อหน่อยก็ไม่ได้
นี่ <laughs> อายุเออนี่คือสองปี
ใช่ใช่ครับทุกสองปีแล้วต้องสอบใหม่ โดรนตรงนี้แหละ
อืม
นะครับ
อ๋อ กดเอากล้องกดลงอ่าอ่าโอเค
แต่ใช่ครับแต่ตรงเนี้ย แต่ตัวเนี้ยค่อนข้างอันนั้นนิดนึงนะครับกดกดลงได้ลงได้
กดตรงไหนวะ
เลื่อนซ้ายเลื่อน
เลื่อนเลื่อนซ้ายเลื่อนซ้ายก็ลงเอ้ยเลื่อนซ้ายก็ลงใช่ไหมแค่ซ้ายขวาใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
เอาไว้ตอนที่บิน
บินขึ้นแล้วก็
สูง ใช่แต่ตอนเนี้ยผมต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะ มันอาจจะไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันแคบมันมันไม่มีดาวเทียมจับ
เออ
เนี่ยตรงเนี้ยสีแดงตรงเนี้ยพี่ต้อง อันนี้นิดนึง
มีต้องดาวเทียม
ต้องให้ครบสิบสามดวงมันถึงจะสตาร์ทแล้วบิน
เพราะฉะนั้น
บินแบบไม่เป๋ได้
เพราะฉะนั้นถ้าบินถ้าบินตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วบินใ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 นอย่างเงี้ย
ในนี้ต้องใช้โหมดอัตโนมัติ
อ๋อโอเค
ตัวนี้ ต้องใช้แบบนี้แทน
นี่ไม่ได้อืม
เพราะเพราะไม่อยากจะเสี่ยงของพี่เนี่ยของผมมันตกบ่อยแล้วล่ะ
อืม
ถ้าบินของผมนะบินได้อยู่เดี๋ยวไม่อยากบินของพี่
โอเค
เดี๋ยวพี่ fail
ตกใจ
ถ้ามันตกมาพี่จะ fail
เออ
โอเค
สมมติว่าถ้าสมมติจะให้ขึ้นให้เครื่องขึ้นให้เครื่องขึ้น
ตอนตอนเนี้ยถ้าขึ้นอัตโนมัติมันจะขึ้นลอยตัวมาประมาณสองเมตร
โอเค
ประมาณนี้นะครับเออประมาณหน้าอกนี่มั้งประมาณนี้มันจะขึ้นลอยตัว
ปิดนี้ก่อนได้ไหม
กดตรงนี้ค้างไว้
ปิดปิดนี้ก่อนได้ไหม
เนี่ยกดอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะให้กดตรงนี้ทีนึง
อ๋อ อ๋อกดค้างไว้กดค้างไว้เพื่อที่จะเดี๋ยวเอากล้องให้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 กล้องดูหน่อย
กดค้างไว้ ใช่ ใช่ ใช่ที่มันให้มันขึ้นอัตโนมัติ
กดนี่แล้วก็กดนี่ค้างไว้เห็นเปล่าวะอ่า
ใช่ แล้วมันก็จะขึ้นลอยขึ้นสตาร์ทเครื่องแล้วก็ลอยขึ้นอัตโนมัติ
มันก็จะลอยมันจะ ลอยขึ้น take off ขึ้นใช่ปะ ลอยขึ้นพอลอยขึ้นปุ๊บตรงนี้เอาละเราก็มาคอนอุ้ยเราก็มา
อ่ะทีนี้
control ตรงนี้ถูกต้องป่ะ
ใช่ก็ผลักหน้าผลักหน้าก็คือขึ้นเครื่องขึ้น
อืม
ยกปีกขึ้น มันก็จะดึงขึ้น
อืม
มันก็จะขึ้นพืดขึ้นมา
อืม อืม
แล้วทีนี้ก็มันก็จะหันตัวโดนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตรงนี้อยู่ที่มือเราจะนิ่งขนาดไหนละใช่ป่ะ
ใช่ ใช่ทีนี้ต้องออกไปข้างนอกแล้วถึงจะทำการบินได้
อืม อืม
แต่ตัวเนี้ยถ้าในในเนี้ยผมจะบินให้เฉพาะโหมดอัตโนมัติ
auto อืม
ไม่งั้นมัน อันตรายต่อเครื่องพี่
ครับผมตัวนี้ก็คือสามารถทำอะไร basic basic เหมือนกับตัวเครื่องที่สูงกว่าได้ถูกต้องไหมอย่างเช่นเดินหน้าถอยหลังอย่างเงี้ยได้หมด
ได้ได้หมดเลยครับใช่ใช่
ได้หมดใช่ไหมบินไปอย่างเงี้ยได้หมดเลยใช่ป่ะ
ใช่ ถ้าต่ออย่างเงี้ยพี่จะบินได้หกกิโล
อ๋อ
ใช่ แต่ถ้าเกิดพี่ต่อแค่โทรศัพท์ไม่ได้ต่อรีโมทพี่บินได้ไม่เกินห้าสิบเมตร
อืม
ขึ้นอยู่กับสัญญาณ
อืม
เพราะว่ามันเป็นสัญญาณ Wi-Fi Direct
อืม
ถ้าที่โล่งยิ่งโล่งยิ่งดี ยิ่งสัญญาณไม่มีอะไรรบกวนมันก็ยิ่ง สูงสุดห้าสิบเมตร
โอเค
แต่ถ้าเกิดมีสัญญาณเยอะก็ไม่ควรเสี่ยง เพราะว่ามันจะเกิดอาการเซเหมือนเมาอ่ะเหมือนคนเมาอ่ะ
อืมอืม
เซไปเรื่อยแต่ถ้าเป็นที่โล่งมันตกไม่เป็นไรหรอกพวกผมเนี่ยชนกับตัว ไอ้ตัวเนี้ยทนพอๆกับตัวไอ้นั้นอยู่
อืม
ไม่ทนอยู่อย่างเดียวคืออย่าไปตกน้ำแค่นั้น
อืม
ขอขอแค่นั้น นะครับ
จริงๆมันทุกตัวป่ะที่ไม่ควรตกน้ำ
ถูกถูกครับพี่
เอ่อแล้ว ให้มัน return to home ตรงไหน
Return to home กดตัวนี้ครับพี่แต่ว่าต้อง set set ระยะมันก่อน ก่อนขึ้นนะ เดี๋ยวตรงนี้ผมมีอ่าไม่รู้ว่าพี่จะว่างหรือเปล่า
อืม
ต้องไปอบรมก่อน
เออก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่
อย่างน้อยก็รู้เรื่อง
อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ผมปิดก่อนนะ ถ้าตัวนี้ถ้าเป็นในที่โล่งผมก็แนะนำให้พี่บินเล่นบินอะไรได้
อืม อืม
นะครับ ต้องไปลองในที่โล่งก่อน
อืม
แต่ <coughs> ถ้าเกิดในที่แคบพี่ใช้โหมด
อืม
autopilot
อืม
แล้วถ้าเกิดพี่อยู่คอนโดพี่อย่าไปบินปล่อยจากมือห้ามบิน
ทำไมครับ
เพราะมันจะอ่านค่าไม่ได้ มันจะดิ่งลงเลยตกเลย
อ๋อ
มันจะอ่านพื้นไม่เห็น
คำว่าอยู่คอนโดนี่หมายถึงยังไงหมายหมายถึงว่าปล่อยจาก
ปล่อยจากมือปล่อยจากมือ
ระเบียง ระเบียงคอนโด
ใช่ พี่จะเป็นแบบเอ่อ rocket นะให้มันถอยหลังไปสี่ห้าองศา
ระเบียงคอนโดไม่ได้
ไม่ได้ ที่สูงอะที่สูงอะไม่ได้
แต่ว่าให้มันไม่ให้มันบินออกนอกขอบลานจอดรถนะ
ถ้าพี่ปล่อยอัตโนมัตินะอันตรายครับ ถ้าปล่อยอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดพี่ปล่อยแบบที่เป็นรีโมทบังคับได้
อ๋อ
ตัวนี้มันบังคับได้เพราะมันมี จี พี เอส ยึดไว้อยู่แล้ว
อืม
แต่ตัวนี้มันเหมือนไม่มี จี พี เอส อ่ะ
ถ้าบินจากมือไม่มี จี พี เอส
ใช่
แปลว่าควรต้องบินจากพื้น
ใช่ ควรจะบินจากตัวนี้ควรจะบินจากชุดนี้
พื้นที่เป็นพื้นดิน โอเคถ้าบนคอนโดเอ้ยบนบนเรียกว่าบนดาดฟ้าบนลานจอดรถโล่งๆนะสมมติโล่งๆอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ไม่ไม่สมควรบินออกมาจาก
ถ้ามันไม่กว้างพอพี่ มันมันมัน กลัวมันจะหลุดออกนอกพื้นที่ แล้วมันจะบังคับไม่อยู่
แต่ถ้าสมมติติ้งต่างให้มัน
มันจะบังคับไม่ได้นะ
follow ตามให้เรา follow follow เราอย่างเงี้ยได้
ถ้าถ้าตัวเล็กๆนะได้พี่ได้อยู่ได้
ได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่ใช่ไหม
แต่ระวังแค่ว่าอย่าให้มันไปอยู่ริมหน้าต่าง
โอเคครับ
อยู่ ให้อยู่ริมขอบเหวเหมือนเหวอะจำลองว่า
อืมอย่าไปยืนอยู่ตรงขอบเหวขอบหน้าต่างที่มันลงมาปุ๊บเออ
ใช่ใช่อย่าไป คือแบบอารมณ์แบบฉันอยากให้มัน rocket ถอยหลัง
อืมเพื่อให้เห็นขอบ
ออกจาก บ้านอะไรเงี้ย
ขอบหน้าต่างอะไรอย่างนี้
ถูกครับอารมณ์นั้นจะไม่ได้อารมณ์นั้นจะถูก
อื ม
จะถูกมัน ย้อนกลับด้วยการตกเลย
ย้อนกลับดูแต่ถ้าสมมติเราใช้ใช้รีโมทได้
<laughs> ได้ครับพี่
ความสูงเท่าไหร่ก็ได้
อ่าใช่มันแต่มันจะนับจากพื้นดินนะเก้าสิบเมตรอะ
อ๋อเสร็จแล้วเดี๋ยวถามหน่อยหนึ่งแล้วแบตเตอรี่ตัวนี้ล่ะดูจากตรงไหนความ
ก่อน ครับ นี่
อันนี้คือโอ้ยเหลือน้อยแล้วเนาะ
ใช่ใช่แต่ตัวนี้ตัวนี้ไม่หนักใจหรอกใช่ครับตัวนี้ไม่หนักใจหรอกแบตมันอึดอยู่
เต็มคือสี่ โอเคเต็มคือสี่
ใช่
แต่ถ้าหมดทั้งปวงก็ไม่ควรจะไม่ควรให้มัน
มันเหลือขีดเดียวก็กลับได้พี่
ก็กลับได้ใช่ป่ะแต่เนี่ยสำคัญ
ใช่ใช่ ตัวนี้สำคัญ
อันนี้อันนี้อันนี้คืออันนี้เต็มไหม
อันนี้ยังเต็มอยู่ครับยังไม่ได้บินอะไรใช่
สี่ขีดเต็มเหรอสี่สี่จุดเต็มแต่นี่แค่กระพริบสัญญาณใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
เนี่ยมันก็ลดลงเรื่อยๆเห็นไหมยังขนาดยังไม่ได้บินนะ
อืมอืม
แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยไม่ควรเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่งั้นแบตเตอรี่มีโอกาสเสื่อม
อืม
ห้ามเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อ๋อเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่อันนี้มีในข้อสอบ <laughs> แล้วก็เหตุเกิดอะไรนะที่ผมจำได้เหตุเกิด
อะไรที่ต้อง
ปัจจัยที่ เกิดเหตุอุบัติเหตุของโดรนเนี่ยเกิดจากอะไรมากที่สุด
อืม
เกิดจากตัวเรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ที่เหลือเกิดจากอุปกรณ์
ว่าความประมาท
ใช่ บางคนแบบเฮ้ยผมเก่ง บินได้ไม่เป็นไรภารกิจสำคัญแต่ความปลอดภัยสำคัญกว่า นี่ผมจำได้ ผมได้แค่นี้แหละสอบ
โอเค
เหมือนหล่อนะ
หล่อเลย
โอ้ขับเส้นอะสอบได้สามสิบขับเส้นเกือบไม่ผ่าน
ดีดีแล้วเก่งแล้ว เออ
โอ้ถ้ายี่สิบเก้าเนี่ยผมช็อกเลยนะ
ช็อกเลยนี่ได้มา
ว่าพี่ผิดตรงไหนวะ แต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดพี่จะเชื่อม มือถือกับโดรนก็คือเช่าเข้าหัวข้อแรก ถ้าเป็น อาร์ ซี ที่เป็นหน้าจออีกแบบหนึ่งที่เป็นตัวรีโมทหน้าจอก็เข้าอันที่สอง เข้า goggle อันที่สามแต่ goggle ยังยังไม่มีมานะครับแต่ตัวเนี้ยแค่เสียบสายเข้าไปมันก็เชื่อมแล้ว
อืม อืม
ตัวนี้ต้องเสียบสาย
อืม
เข้ากับมือถือเพราะฉะนั้นตัวนี้
อันนี้มือจับมือ ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
จับมือแต่ว่าใช้มือถือ control ก็ได้
ใช่ครับ
พื้นที่อะไรวะที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอ
อันนี้อันนี้คือได้ติ๊กถูกได้
อ๋อนี่ได้
ใช่ถ้าแสงสว่างไม่พอคือกฎหมายน่ะห้ามบิน อ่าบินได้ตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกยังไงต่อนะพี่
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่
อ่าพี่อ่านให้ตามนี้ เอ่อถ้าเป็นตัวนี้ที่เขาบอกว่าให้บินที่มันแสงพอนะก็คือ
มีแสงสว่างพอ
มันมีผลต่อการลงจอดของมัน
อืม
นะครับเพราะเซ็นเซอร์มันจะมอง
พื้นที่
มองอะไรที่มันทึบถ้ามองอะไรใสๆมันมองไม่ออกอย่างกระจกมันมองไม่ได้
อื
กระจกพื้นน้ำ
ม อืม
นะครับมองไม่ได้
มันเป็นเฉพาะรุ่นนี้ป่ะหรือ
ทุกรุ่นครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
เหรอพื้นน้
เพราะฉะนั้นก็คืออย่างบางคนเนี่ยทำไมเขาถึงห้ามบินที่น้ำหนึ่งถ้าน้ำทะเลใสๆมันเหมือนกระจกมันก็จะไปมองเห็นพื้นดินมันก็จะบุกลงไปจอด
ำอ๋อเข้าใจละ
ใต้น้ำเลย ครับ
อืม
อ่า อ่า สิ่งกีดขวางอ่าทางโล่งตัวเนี้ย
ตรงโล่ง
ใช่โล่งๆแล้วก็ลมไม่แรง
ๆลมไม่แรง
ใช่ครับ
อืม
ก็ลมเบาๆลมชายทะเลแบบที่ไม่ใช่พายุเข้านะ บอกพี่ก็ไปบินชายทะเลนะ
อืม
ลมชายทะเลนะ
อืม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบขึ้น โหมดติดตามลงจอดสลับโหมด
อืม
อ่ะพี่ต้องทำตามนี้พี่มายืนตรงนี้ครับ พี่เอาโทรศัพท์มาวางไว้
โทรศัพท์เหรอ
ใช่
เอากล้องไว้ตรงนี้ก็ได้อ่า กล้องไกล
rocket คือขึ้นแนวดิ่ง
ๆอืม
ขึ้นแนวดิ่งแล้วกล้องมันจะหักลงแนวแนวตรง
อืม
อันนี้สปอตไลท์เนี่ยคือเรายืนอยู่นิ่งๆโดรน แล้วเราโดรนมันจะหมุนรอบตัวเรา
อืม
นะครับ อันนี้มันจะไปเพิ่มในแอปได้อีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ให้ใช้ตัวนี้ก่อน
อืม
นะครับ
อันนี้ follow
ใช่แล้วก็อย่างนี้ นะครับกดค้างไว้ ถ้าหลายคนน่ะถ้าหลายคนน่ะมันมันมันจะสับสนนิดนึง มันบันทึกเลยนะตัวนี้
อันนี้คือบันทึกละ
ถ้าเกิดจะเอาลงก็แค่
อืม
แค่นี้
อืม
ง่ายไหม
โอเค
เนี่ยแหละ ทีนี้ก็ให้มันผ่านบททดสอบเข้าก่อน โอเคสลับโหมดจ้ะกดตามเขา
โลนี่เราไม่ควรทำในนี้
อ่าเสร็จสิ้นใช่ครับเนี่ยมันจะถอยหลังแบบนี้
อืม
นะครับมันจะอ่าน
โอเค เดี๋ยวไปทำอะไรที่โล่งๆแล้วเนาะ
ใช่ใช่
โล่นี่อันนี้นี่คืออะไรนะ
Circle หมุนรอบตัวเรา
Circle หมุนรอบโอเค
มันจะบินบินอย่างเงี้ยแต่ตอนสาธิตก็สาธิตอย่างนี้นะ ผมก็งงเหมือนกัน
อืม
มันจะขึ้นแนวดิ่ง
Rocket แนวดิ่ง
มันจะมีโหมดสอนอยู่ตรงนี้พี่
ครับ
เดี๋ยวพี่ดูตัวอย่างก่อนนะ สปอตไลท์คือมันตามเราแบบเป็นวงกลม
อืม โอเค
กำหนดเองนะครับมันก็จะมีให้เลือกเยอะตามตั้งค่าได้เองด้วย
อืม อืมอืม
นะครับจบ
โอเค
มันก็จะเข้าแอปได้แล้ว แล้วเขาก็จะบอกว่าห้ามบินไปก่อกวนคนอื่นอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมี
อืม
อืมอันนี้
ไปแย่เขา
อ่าห้ามบินห้ามอะไรก็ เนี่ยครับข้อควรระวังรอบข้าง
อืม
สิ่งกีดขวาง มันมีระยะเบรกของมันเราบอกเนี้ย อันนี้จะสตาร์ทผ่านนี่ก็ได้แต่อย่างที่บอกอ่ะมันจะควบคุมได้แค่แค่ห้าสิบเมตร
อืม
นะครับเนี่ย direct track พวกนี้มันก็จะมี
ขึ้นจากมือถือมือได้ใช่ไหม
ตอนนี้ขึ้นตัวนี้ได้แล้วเรามาตั้งค่าตรงนี้ได้ครับกำหนดกำหนดเองมันจะมีพวกนี้อยู่ครับ
อืม
นะ direct track คืออะไรแล้วก็จะมีพวก
อืม
helix helix น่าจะเป็นก้นหอย
อืมฮึ
บูมแมลงก็คือเหมือนบูมแมลงนั่นแหละมันบินไปแล้วมันก็เฉียงกลับมานะ
บินอืมอืม
นะครับ direct track เนี่ยต้องดูตามตัวอย่างก่อน
ครับ ครับ
นะครับอย่าง helix ตัวเนี้ยจะเป็นก้นหอยบินสูงขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
บางคนไปบินเนี่ยเขาจะมีตั้งค่าว่าใกล้สุดเท่าไหร่สี่เมตรหกเมตร มันก็เราก็ไม่รู้ไงว่าตรงนี้มันกี่เมตร เราก็เลยบินไม่ได้
เดี๋ยวถามว่าสตาร์ทเนี่ยจำเป็นต้องสตาร์ทจากมือจากจากฝ่ามือเราไหม
ก็สตาร์ทได้ทั้งคู่แต่เกิดพี่จะคุมผ่านมือถือถ้าพี่ถ้าพี่เล่นเกมบ่อย เนี่ยถ้าพี่เล่นเกมบ่อยพี่ก็สตาร์ทตรงนี้ได้มันก็จะมีคันบังคับอยู่ตรงนี้
คือสตาร์ทจากโต๊ะอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้หมดพี่ เนี่ยสตาร์ทตรงนี้ก็ได้แต่ตัวนี้มันก็แต่ถ้าถ้าตรงเนี้ยถ้าไม่ได้กำหนดเองมันไม่ให้สตาร์ทมันให้สตาร์ทผ่านมืออย่างเดียว
อ๋อ
อืม
อืม
เนี่ยมันจะมีปุ่มควบคุมอยู่ตรงนี้
อืม
กดตรงนี้
อืม
ตัวนี้มันเป็นเหมือนสัญญาณอะถ้าพี่อยากให้มีเสียงเสียงพูดตัวเองอะ
อืม
ในการบรรยายพี่ก็เปิดไมค์ มันก็จะ เสียงมันจะเข้าจากไมค์
เข้าจากมือ
ไมค์มือถือเพราะฉะนั้นมือถือมันจะอยู่กับพี่
อืม อืม
มันก็จะได้ยินเสียงพี่
อืม
มันไม่ได้ยินเสียงจากตัวนี้นะ
เออไม่มีเสียงพัดลมเข้าไป
อ่าตัวนี้ไม่เกี่ยว ใช่ครับเนี่ยเอาใหม่อ่ะพี่ลอง พี่ลองเล่น
จะรอดไหมเนี่ย
ตัว follow รอดพี่ อ่ะ อ่ะพี่มา ตรงนี้นะ
ไม่ยืนตรงไหน
อ่ะยืนอย่างนี้นะอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็กดตรงนี้ค้างไว้
จะรอดหรือเปล่าวะ
รอด พี่ลองเดินดูถอยหลังดู ถ้าหลายคนมันจะสับสน อ่ะ พี่เดินไปนิดนึงก็ได้ น้องกำลังจับท่าทางอยู่ เดินถอยหลังไป ถอยหลังไปเลยพี่ ถอยหลังเดินก็ได้
มันตามอยู่นะ
ได้ครับ
แล้วระยะไหนที่ที่เราจะเอามือเข้าไป
ระยะไหนก็ได้พี่
เราเดินเข้าไปเหรอ
เข้าไปเลยใช่ครับเดินเข้ามาหาเลย
เดินเข้าไปแล้วก็เอามือ
ค่อยๆเดินเหมือนมาจับงู
อ๋อ
เหมือนจับงูเห่า
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ อ่า
อ๋อ โอ้โหมือสั่นไปหมดเลย
ได้ ไม่เป็นไรพี่ครั้งแรก
หิวข้าวหิวข้าว
ครั้งแรกเป็นอย่างนี้ทุกคน แรกๆก็เป็นกันเป็นกันทุกคนเนี่ยเนี่ยคนนี้เนี่ย
ฮะ เหรอ
หน้ามืดเลยเนี่ย
ร่วงลงมาก็เครียดอยู่อะนะ
ใช่นะครับ
อืม
เรียบร้อยแล้วถ้าแบตร้อนๆอยู่พี่อย่าเพิ่งไปชาร์จทันทีนะ รอให้เขาเย็นก่อน
อ๋อแบบร้อนๆห้ามชาร์จ
แล้วก็จำไว้อยู่อย่างหนึ่งคืออย่าให้แบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ
ยังไงสิบเปอร์เซ็นต์คือดูจาก
ดูจาก อันนี้
ถ้าถ้าดูจากนี้ก็คือตุ่มเดียว
ใช่ครับสุขภาพแบตเตอรี่เองพี่
เหรอ
ต้องเข้าไปดูที่สุขภาพแบตเตอรี่
อืม
มันจะมีอยู่ในคู่มือนี่แหละ คู่มือการเชื่อมต่อ มองกล้อง
ก็คือเมื่อกี้เนี่ยที่มันมีเขียวๆตรงนี้ใช่ไหมล่ะอืม
ใช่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 ครับ
สุขภาพแบตอ๋อในนี้มีเมนูสุขภาพแบต
รหัสแบตควบคุม อ๋อไม่ใช่มันบินตอนบินนะไม่ไม่เป็นไรแต่เพียงแต่ว่าพี่อย่าลืมชาร์จจน
อืม
แบตเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
โอเคคืออย่าให้มันหมด
อย่าให้มันหมดแบบนานทิ้งไว้เลยอย่างเงี้ยต่ำกว่า
นานเลยอืมต้องชาร์จมัน
สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ ก็เสร็จภารกิจเราก็ชาร์จเก็บไว้แค่นั้น
อืม
แต่ไม่ต้องตกใจนะ ไม่ได้ชาร์จไม่ได้ใช้นานไม่ได้ใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะเหลืออยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่ต้องตกใจ มันจำเป็นต้องคายประจุ
อืม
เพื่อรักษาสุขภาพแบต นะครับแต่อาจจะตกใจเอ้าชาร์จไว้แล้วนี่ทำไมมันลด
ทำไมมันเหลือหก
ใช่ครับอย่าตกใจนะ
ทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไปชาร์จเนี่ยปัญหาคือมันคืออะไร ที่
เอ่อถ้าต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาคือแบตมีโอกาสเสื่อมสูงมาก นะครับแบตเตอรี่เสื่อม
เข้าใจ
ไอ้ตัวนี้แบตก็ร้อนอยู่
นี่ร้อนละร้อนนี่ห้ามชาร์จ
ครับ ห้ามชาร์จ
ชาร์จก็คือใช้ตัวนี้ชาร์จ
อ่าใช้
อ๋อใช้แท่นชาร์จ
แบตใช่ใช่พี่มีแท่นชาร์จอยู่
โอเคใช้แท่น